เมื่อก่อนเราเข้าไปในร้านอาหารเนี่ยเราก็จะเจอ พนักงานเสิร์ฟเดินเอาเมนูมาให้เรา สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะแต่เดี๋ยวนี้ท่านเจออะไรครับเดี๋ยวนี้ท่านไม่เจอแล้วนะครับเราเดินเข้าไปร้านอาหารปัจจุบันนี้ท่านจะเจอโต๊ะกับ QR code มาสวัสดีท่านแทนนะครับข้อดีของมันคืออะไรครับมันทำให้เรา Custom-made ตามที่เราอยากจะกินได้อย่างเช่นร้านอาหารของผมเนี่ยยกตัวอย่างร้านของตัวเองแล้วกันเนาะที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับกำลังจะมาทำเนี่ยก็คือผมก็ต้อง transform เหมือนกันเนาะในยุคการแข่งขันปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ cost เนี่ย ค่อนข้างคุมลำบากวัตถุดิบเราขึ้นไปตลอดถ้าสมมติใช้ QR code เนี่ยเราสามารถ custom made ได้อย่างไรสมมติว่าผมเข้ามาแล้วผมเอาเลือกข้าวหรือเส้นนะครับโรตีนเลือกกุ้งเลือกไก่เลือกหมูนะครับไปถึงขนาดของ portion เอาเล็กเอาใหญ่ จะเอารสชาติแบบไหนเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปอยู่ เราใช้ digital transform เข้ามาเนี่ยทำให้ลูกค้าเราเกิดความพึงพอใจมากขึ้นในเรื่องของการเข้ามาใช้บริการของเรานะครับ